กราบสวัสดีทุกท่าน ข้าพเจ้าชื่อนายบรรจงบานแย้ม ระดับพระอริยะพระโสดาบัน รหัสพระอริยะ หกแปด ศูนย์หก ศูนย์สองห้า เลขห้องฝึก แปดเจ็ดเจ็ด ทับหกหก ศูนย์สาม แปดสอง ศูนย์หนึ่งสาม ชื่อครูผู้ฝึก คุณครูเกตแก้วทรัพย์ขำ ข้าพเจ้าได้รับรู้ข้อมูลจากเฟซบุ๊กกลุ่มลูกรักหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์เป็นผู้ก่อตั้งตามปฏิปทาขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ เพื่อวางสุขวางทุกข์ปิดอบายภูมิสี่เพื่อเข้าสู่กระแสพระนิพพาน สมัครในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าห้องฝึกวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับประกาศเป็นพระโสดาบันในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมเวลา สิบสาม วัน ผมมีเป้าหมายคือพระนิพพานเป็นอารมณ์โดยมีจุดมุ่งหมายก็คือพระโสดาบันเป็นจุดเริ่ม วิธีปฏิบัติเมื่อบูชาพระรัตนตรัย ขอขมาพระรัตนตรัย สมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐาน แล้วแผ่เมตตาไปยังคนและสัตว์ทั้งจักรวาลนี้ และหลับตาจับลมหายใจเข้าออก คำภาวนาพร้อมจับภาพพระ ใช้ปัญญาตัดสังโยชน์สาม ที่มีพระนิพพานเป็นที่สุด วันแรกจิตจับพระพระ ได้ไม่ค่อยทรงตัวเท่าไหร่ ส่งผลการปฏิบัติให้ครู คุณครูก็เข้ามาแก้อารมณ์ วันที่เจ็ดของการปฏิบัติ ภาพพระชัดเจน จับภาพพระจะใหญ่ขึ้นมาก และดวงแก้วก็มาครอบตัว พาไปที่พระนิพพาน ซึ่งเป็นที่ที่สวยงามมาก เห็นพระนั่งอยู่บนแท่น ทรงพระนิพพาน จิตรู้ได้ทันทีว่าเป็นหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ เข้าไปยังไม่ทันจะถึงประมาณอีกสองสามก้าว หลวงพ่อก็พูดว่า มาแล้วหรือลูก พ่อรออยู่นานแล้ว ท่านก็ให้รักษากำลังใจไว้ แล้วจะสำเร็จ ในวันที่สิบสาม ของการฝึก ตอนเช้าก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะหายใจไม่ออก เหมือนคนจมน้ำ แต่จิตก็จับภาพพระพร้อมคำภาวนา สักพักก็หาย จนเวลาเก้านาฬิกา ก็มีประกาศจากหลวงพ่อว่าผมได้จิตเป็นพระโสดาบัน ในวันที่ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ในการปฏิบัติ ก็จะมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาขัดขวาง ในในทุกๆเรื่อง เราก็ต้องใช้ กำลังใจเพื่อเพื่อการต่อสู้ถึงจะสำเร็จได้ ก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่พร้อมกำลังใจ ขอขอบคุณอาจารย์ดอกเตอรโรจน์ที่เปิดโอกาสให้มีกลุ่มที่ดีๆในการปฏิบัติแบบนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และขอขอบคุณแอดมินทุกท่าน และคุณครูเกตแก้วทรัพย์ขำครูผู้ฝึกที่คอยสอนคอยให้กำลังใจ แนะแนวทางในการปฏิบัติด้วยดีตลอดมา ขออนุโมทนา บุญกับทุกท่าน ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเทอญ สวัสดีครับ